ชาวโอนแมนสายสุโขทัยสายพิษณุโลกก็มารวมตัวกันที่ ลานลมเย็น แล้วเราก็มุ่งไปทางถนนสาย12ถึงทางแยก ที่วังศรีสุขจะเลี้ยวขวาไปทาง อำเภอท่าปลา วันนี้เราตั้งหน้าที่จะไปที่ อ่างเก็บน้ำ เขื่อนดิน เขื่อนดินนี่เป็นเขื่อนที่สร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำที่ฝั่งเขื่อนสิริกิติ์ ล้นเข้าไปที่อำเภอท่าปลา เป็นช่องเขา วันนี้เราจะไปนอนกันที่ อ่างเก็บน้ำ ที่บริเวณที่เขื่อนดิน แต่ก่อนอื่นนี่วันนี้ ก็จะไป ดูวิวทิวทัศน์กันที่ สันเขื่อนดินก่อน วันนี้ นอกจากแก๊ง โอนแมนเรานี่ก็จะมี ได้รับความกรุณาจาก ท่านตำรวจท่องเที่ยวท่านหมวดเบิร์ต ได้กรุณานำทางให้เรา เพื่อความสะดวก และเพื่อความปลอดภัย ถนนเข้าอำเภอท่าปลามันจะเป็นเนินสูงๆต่ำๆสวยครับสวย พี่น้องชาวไบเกอร์มา ลองขี่เส้นนี้ก็เป็นทางตรงทางตรงไม่ใช่ทางที่ ขึ้นเขาลงห้วยแล้วนะครับเป็นทาง ขี่สบายๆ เดี๋ยวเราจะแวะไปที่สันเขื่อนก่อน เขื่อนดิน เขื่อนดินนี่ก็รับน้ำจากเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนสิริกิติ์นี่เป็นเขื่อนดินที่ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ กั้นแม่น้ำน่าน ตรงนั้นเมื่อก่อนนี้เขาเรียกว่าบริเวณนั้นเขาเรียกผาซ่อม แต่พอสร้างเขื่อนขึ้นมาก็เรียก ตั้งชื่อขึ้นมาว่า ได้รับพระราชทานนามว่าเป็นเขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเป็นเขื่อนคอนกรีต คือเขื่อนภูมิพล เขื่อนดินรองลงมาก็เขื่อนสิริกิติ์ ตอนนี้เราเข้ามาในบริเวณ ตัวเขื่อนดินแล้วจะผ่านป้อมตรวจของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต นี่แหละครับขวามือนี่เป็นเขื่อนดิน ยาวเลย เราเข้ามาบริเวณนี้แล้วก็ท่านหมวดเบิร์ดก็จะพานำขึ้นไปบน สันเขื่อน ขึ้นมาสูงพอสมควร แต่ขึ้นสบายครับไม่ต้องห่วง ทางดีมาก เห็นว่าด้านขวานี่ก็จะเป็น ตัวอ่างเก็บน้ำละ เราขึ้นมาถึงบริเวณจุดชมวิวสันเขื่อน ก็ได้รับ ความสะดวก รับการดูแลจากรปภ.ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นอย่างดี แนะนำให้ไปจอดตรงนู้น สำหรับมอเตอร์ไซค์ พวกเราก็ มาจอดเรียงกันแถวๆนี้ ตั้งลำ หันท้ายเข้าเพื่อความสะดวกในการออก ชาวบิ๊กไบค์เนี่ยต้องจอดอย่างนี้ เป็นส่วนใหญ่นะเป็นส่วนใหญ่ แต่หันท้ายเข้าไป เพื่อความสะดวกเวลาที่เราจะออก ไม่ต้องหมุนกลับไปกลับมา อ้าวดึงกันหน่อย ลากหน่อยลากหน่อย นี่ ที่มาโบกมือว่าแป๊บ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 เมื่อกี้เนี่ยเป็นปลัด อบต.เก่า เขามาส่งเราถึงที่นี่นะ มาส่งที่ ลงที่อ่างเก็บน้ำเสร็จก็จะกลับพิษณุโลก ปลัดชินคือปลัดชินปลัดชินเป็นเจ้าของ ร้านอาหารอร่อยมากอยู่ที่บึงพระพิษณุโลก ชื่อครัวบ้านแม่ ใครผ่านไปเส้นเลี่ยงเมืองพิษณุโลกก็ไปแวะดูกันได้นะครับเขตอำเภอ บึงพระ ไม่ใช่อำเภอนะน่าจะเป็น ตำบลผมไม่แน่ใจ เอา รู้สึกว่าจะมี แขกคนสุโขทัยมาแล้ว
เอา รู้จักกัน โอ้โห มาเที่ยวไกลดีครับ
น่านมาละมาละ
มาลูก โอ้ มันคุ้ม มันคุ้ม
ทักทายกันเป็นภาษาสุโขทั้ย
โอ มาไกลรู้จักเนาะ
อันแน่ นี่พี่ก็ได้สวัสดีครับ
คนที่ไหนครับเนี่ยคนสุโขทัยเปล่า
ปากแคว
อ่ะปากแคว มาบ้านสวนผมอะ
อ๋อวันสวน ครับ ช่าง
นี่
เดี๋ยวปิดหน่อย
หนุ่มสาวไบเกอร์ กำลัง ครับออกมาจากเขตเขื่อนดินผ่านป้อมรักษาการของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต เราก็มุ่งหน้าไปทางอ่างเก็บน้ำที่เราจะไปนอนคืนนี้ ตัวนี้ก็เรียก บ้านท่าเรือ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ขอบอ่าง อาชีพส่วนใหญ่ที่นี่ก็ เป็นมีการประมงด้วย มีการประมง มีการทำแพ เป็นรีสอร์ท เป็นแพสำหรับนักท่องเที่ยว ค่าพัก ค่าแพที่นี่นะวันนี้เราไปลงนี่แพที่นี่ก็คิดราคาอยู่ เฉพาะค่าแพนี่ 3,300 บาท ส่วนอาหารนี่คิดต่างหาก 3,300 บาทนี่รวมทั้ง แพเขาเรียกแพเปียก คือจะลาก นักท่องเที่ยวลงไปในน้ำ แล้วก็ให้เปียกน้ำเล่นน้ำกันสนุกสนาน เดี๋ยวเขาดูตอนท้ายๆคลิปนี้ยังมี ก็ทางจะเป็นทางดิน ที่ลงไปยังท่าเรือ แต่ก็ไม่ยากเย็น กันง่ายๆ สบายๆ ต้นไม้ต้นนี้สวยนะ ต้นจามจุรี ต้นช้ำฉา พม่าเรียกโกโก้ มาเที่ยวนี้มี biker สาวอยู่คนหนึ่ง ชื่อสาวด้วย เขาเรียกอะไร biker หรือไบกี้ ไบกี้เนาะ ไบกี้ ชื่อสาว แต่ก็มี อีกคนหนึ่งทำท่าจะเป็นไบกี้เหมือนกัน แต่ว่า ผิดพลาดบางอย่างก็เลยเป็น ใช้เป็นรถ service แล้วกัน แต่ที่ขับรถมาเที่ยวด้วยทุกงาน ทริปนี้ก็ มีสกอยมาด้วย หนึ่งคนสองคน มี service หนึ่งคน มีไบกี้หนึ่งคนที่เป็นผู้หญิง เรามาเข้ามาผิดที่เราต้องย้ายที่ไปจอดข้างบน เนื่องจากพื้นที่มันเป็นทรายก็เลยบางคันที่ไม่มีตีนเป็ดก็ต้องหาหินมารอง ที่ ขาตั้ง คันซุดเพราะเรา คืนนี้คาดว่าคงมีฝนตกแน่ๆในระหว่างที่เราไปนอนในแพ ในอ่างเก็บน้ำ ประหลัดชินประหลัดชิน
ส่งกันร้อนดีกว่าครับส่งกันร้อน
เตรียม ยกพล ลงแพ เรานอนที่แพต้นฟ้าทัว ราคาแพ3,300เอาละลงแพเปียกกันแล้ว
บอกถืออะไรไปด้วยไหมเนี่ย
เอาฟังเสียงเขา
นั่นแหละ
สบายว่ะ
อาเบียร์หนู
สบายว่ะ
ไอ้น้องแม็ก
เออมันไม่จมว่ะ
ไม่จมไม่จมค่ะ
ห่วงกระมังอย่างเดียว มันไม่จม
เดี๋ยว อ่ะแล้วจานชัยวัฒน์ได้
จะไปแพ้ดิ มันมีจระเข้เปล่าวะ อย่าพูดเถอะ เดี๋ยว อย่าเกาะด้านเดียวไงหิวเบียร์ เนี่ยตรงอย่างนี้
โคตรหนุกอะ โอเคเรา โอเคแล้วค่ะเรา
พรานเบ็ดประจำแก๊ง นี่ความสามารถ ตกครั้งเดียวได้2ตัว ระหว่างที่ลงไปเล่นในแพเปียกเขาก็จะต้องเตรียมสบงเสบียงไปด้วย น่าอิจฉา คนเฒ่าลงไปไม่ได้ขาไม่ดี นี่ เจอพายุเป็นผู้ประสบภัยกัน กลางทะเลสาบ คนที่อยู่บนแพก็ประสบภัยเหมือนกันลมพายุพัด พังกระเจิดกระเจิง ความสนุกสนาน บนแพเปียก
ความฝัน สนุกกันต่อเรา ทำดีแล้วก็ เนี่ยรัก ไม่เป็นไร ค่อยๆค่อยๆยืดขา ยืดขา ไม่ ค่อยๆยืดขา
ลม
เดี๋ยวยืดขาก่อนยืดขา
Happy birthday
Day to you แก้วยังไม่ยกเลย
ชั่วฟ้าดินสลายสัญญาใจคนไหนบอกรักแล้วไม่ลวงหลอกคนที่บอกอยู่ตรงไหน ก็ฟ้ายังฟ้าอยู่ดินก็ดูไม่เป็นไร แล้วรักก็จากไป ที่สลายคือใจคน ชั่วฟ้าดินสลายจะไม่รักใครสักคน โอ้เย่ จากนักเลง
นี่รายการฟ้อนผีมดส่งท้าย งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา เราจากกัน วันนี้ด้วยความประทับใจ โอกาสหน้าคงได้พบกันอีก ลาก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน